ขั้นตอนการทดสอบสแตนเลส สามหนึ่งหก ของ Butterfly Valve สี่ นิ้ว ยี่ห้อ SVN ของบริษัท Advance Syndicate ซึ่งมีอุปกรณ์ในการทดสอบดังนี้ คือ น้ำยาทดสอบสแตนเลส สามหนึ่งหก พร้อมอุปกรณ์ ขั้นตอนการทดสอบ หนึ่ง นำหยดน้ำยาสแตนเลส สามหนึ่งหก ลงบนชิ้นงาน จำนวน หนึ่ง หยด สอง นำหัวหนีบสายสีแดงของแบตเตอรี่หนีบไปที่ขอบของชิ้นงาน ใกล้จุดที่หยดน้ำยา สาม นำปลายสายสีดำของแบตเตอรี่จี้สัมผัสไปที่ผิวของน้ำยาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที โดยที่ปลายสายไม่สัมผัสกับชิ้นงาน สี่ นำปลายสายสีดำออกจากผิวน้ำยาและรอประมาณ ยี่สิบ วินาที จากนั้นตรวจสอบสีของน้ำยาที่เกิดขึ้น ถ้าน้ำยาแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นสีชมพูหรือสีแดง แสดงว่าสแตนเลสชิ้นนั้นเป็นเกรด สามหนึ่งหก สรุปแล้วนะคะ ดังนั้นน่ะ disc ของ Butterfly Valve สี่ นิ้วของบริษัท Advance Syndicate เป็นเกรด S เป็นเกรดสแตนเลส สามหนึ่งหก แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ